คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ สามสิบสอง แล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาถึงหนังสือปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ เวลาผ่านไป สอง ปีเต็มที่โยเซฟถูกขังลืม เพราะพนักงานเชิญจอกเสวยก็ลืมเรื่องโยเซฟไปสนิท แล้วก็ไม่ได้รายงานคดีที่โยเซฟถูกใส่ร้ายต่อฟาโรห์ แล้วอยู่มาคืนหนึ่ง ฟาโรห์ก็ฝันประหลาดนะครับ ฝันไปว่าเขายืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์เห็นวัวอ้วนพีเจ็ดตัวนะครับ ที่แข็งแรงขึ้นมาจากแม่น้ำมากินหญ้าที่ริมฝั่ง แล้วก็มีวัวอีกเจ็ดตัว ก็ขึ้นมาจากแม่น้ำเช่นกัน แต่ว่ากลุ่มหลังนี้ล้วนผอมโซและน่าเกลียด แล้ววัวที่ผอมโซทั้งเจ็ดตัวก็มากินวัวอ้วนพีเจ็ดตัวแรก แล้วฟาโรห์ก็สะดุ้งตื่นนะครับ จากนั้นฟาโรห์ก็นอนหลับต่อไปอีก คราวนี้ก็ฝันอีกแล้ว ในฝันเขาเห็นต้นข้าวต้นหนึ่งกำลังออกรวงเจ็ดรวง และเป็นเมล็ดที่อ้วนพีสวยงามมาก แต่หลังจากนั้นก็ออกรวงอีกเจ็ดรวง เป็นเมล็ดข้าวที่เหี่ยวแห้งน่าเกลียด รวงข้าวที่เหี่ยวแห้งก็กลืนกินรวงข้าวที่สวยงามนั้นจนหมด แล้วฟาโรห์ก็สะดุ้งตื่นอีกครั้งนะครับ ด้วยความวิตกกังวล ฟาโรห์จึงสั่งนักเล่นอาคม นักปราชญ์ของอียิปต์และโหรหลวงประจำราชสำนักมาทำนายฝันนะครับ แต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าความฝันนั้นมีความหมายว่าอะไร เวลานั้นเองพนักงานเชิญจอกเสวยก็เพิ่งจะนึกได้ถึงโยเซฟนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องฝันของฟาโรห์มาสะกิดใจ เขาก็คงลืมโยเซฟไปยาวเลยล่ะครับ แต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้น เขาก็เลยเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าโยเซฟทำนายฝันได้แม่น ก็เลยรีบรายงานฟาโรห์ว่ามีทาสชาวฮีบรูคนหนึ่งติดคุกอยู่ด้วยกันเมื่อก่อน แล้วเขาก็ทำนายฝันได้แม่นยำมาก ฟาโรห์จึงสั่งเรียกตัวโยเซฟมาเข้าเฝ้าโดยด่วนนะครับ แล้วโยเซฟก็กล่าวกับฟาโรห์ว่า เออ ท่านฟาโรห์ครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะครับ ผมเองก็ทำนายฝันไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าพระเจ้าที่สถิตอยู่กับผมทำนายได้ พระองค์จะทรงช่วยให้ผมรู้ความหมายและทำนายฝันให้กับท่านฟาโรห์ได้นะครับ แล้วฟาโรห์ก็เล่าความฝันทั้งสองครั้งให้โยเซฟฟัง โยเซฟก็ตอบไปว่า ความฝันครั้งแรกมีวัวผอมเจ็ดตัว มากินวัวอ้วนเจ็ดตัว และครั้งที่สองรวงข้าวเหี่ยวแห้งเจ็ดรวง มากินรวงข้าวที่สมบูรณ์เจ็ดรวง ฝันทั้งสองครั้งนี้มีความหมายเดียวกันนั่นก็คือ พระเจ้ามาเปิดเผยให้ฟาโรห์ทราบถึงอนาคตว่า ในอีกเจ็ดปีต่อไปนี้ อียิปต์จะอุดมสมบูรณ์ และหลังจากนั้นอีกเจ็ดปี อียิปต์จะแห้งแล้งอดอยากหิวโหย ประชาชนจะลืมความอุดมสมบูรณ์ในเจ็ดปีแรกเสียสิ้น และการกันดารอาหารจะทำลายแผ่นดินอียิปต์ไปตลอดเจ็ดปีหลัง ไม่เพียงทำนายฝันเท่านั้นนะครับ โยเซฟยังเสนอแผนงานสำหรับแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับ โดยให้ฟาโรห์คัดเลือกคนที่มีสติปัญญาหลักแหลมมาบริหารโปรเจกต์นี้ และเสนอให้ในช่วง เจ็ด ปีแรกที่อุดมสมบูรณ์ ให้ฟาโรห์แต่งตั้งข้าราชการประจำแต่ละเมือง ดูแลการเก็บพืชผลผลิตเอาไว้ในคลังของแต่ละแห่ง โดยให้เก็บไว้หนึ่งในห้าของผลผลิตที่ได้ใน เจ็ด ปีแรก เพื่อเป็นเสบียงสำรองสำหรับ เจ็ด ปีหลังที่กันดารอาหาร ทำแบบนี้ประเทศอียิปต์ก็จะรอดจากการอดตาย พี่น้องที่รักเมื่อโยเซฟ present แผนงานโปรเจกต์นี้จบแล้ว ทั้งฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงก็ลุกขึ้นตบมือกันใหญ่ ชื่นชมชื่นชอบไอเดียของโยเซฟมาก ถึงขนาดฟาโรห์เอ่ยปากชมว่า พวกเราจะหาใครที่มีวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยภายในเหมือนชายคนนี้ได้หรือ ทั่วอียิปต์คงไม่มีแล้ว ว่าแล้วฟาโรห์ก็กล่าวว่า เนื่องจากพระเจ้าได้เปิดเผยความหมายความฝันให้เจ้ารู้ และเจ้าก็ยังมีสติปัญญาหลักแหลมในการแก้ปัญหาของประเทศอียิปต์ ดังนั้น เราแต่งตั้งให้เจ้าเป็นผู้ดูแลประเทศอียิปต์แทนเรา มีอำนาจสูงสุดรองจากเราคนเดียวเท่านั้น ในการบริหารและสั่งการทุกอย่างของประเทศนี้ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้โยเซฟก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์นั่นเองล่ะครับ มีอำนาจรองจากฟาโรห์คนเดียวเท่านั้น ซึ่งขณะเวลานั้นโยเซฟมีอายุเท่าไหร่รู้ไหมครับ เขาก็มีอายุได้ สามสิบ ปีพอดีเลย คือออกมาจากคุกปั๊บก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลย แถมฟาโรห์ก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่คือสาเฟนักปาเนอา เป็นชื่อแบบชาวอียิปต์นะครับ แถมยังยกสาวสวยให้เป็นเมียอีกด้วย ซึ่งเป็นลูกสาวของปุโรหิตแห่งเมืองโอนครับ ในระหว่าง เจ็ด ปีแรกที่อุดมสมบูรณ์นะครับ คุณโยเซฟก็เดินสายไปตรวจราชการทั่วแผ่นดินอียิปต์ เพราะว่าเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเดินสายไปนั่นไปนี่นะครับ ควบคุมการเก็บเสบียงอาหารในทุกๆเมือง ผลผลิตที่เก็บได้ใน เจ็ด ปีแรกก็มีมากมายมหาศาล ราวกับเม็ดทรายในทะเล จนต้องเลิกทำบัญชีไปเลยนะครับ เพราะว่านับกันไม่ไหว และก็ในระหว่าง เจ็ด ปีแรกนั่นเอง โยเซฟก็มีลูกชายสองคนที่เกิดจากนางอาเสนัทลูกสาวคนสวยของปุโรหิตเมืองโอน ลูกคนแรกชื่อมนัสเสนะครับ แปลว่าพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าลืมความขมขื่นจากญาติพี่น้อง และลูกคนที่สองชื่อเอฟราอิม แปลว่าพระเจ้าทรงทำให้ข้าพเจ้ามีลูกหลานมากมายในดินแดนที่ฉันตกทุกข์ได้ยากนี้ และในที่สุดเมื่อเจ็ดปีแห่งความอุดมสมบูรณ์สิ้นสุดลง แล้วเจ็ดปีแห่งการกันดารอาหารก็เริ่มต้นขึ้น มันก็เกิดการกันดารอาหารไปทั่วแผ่นดินอียิปต์นะครับ เมื่อชาวอียิปต์เริ่มได้รับผลกระทบจากความอดอยากแห้งแล้ง ผู้คนต่างมาทูลขออาหารจากฟาโรห์ ฟาโรห์ก็สั่งชาวอียิปต์ทุกคนว่า พวกเจ้าจงไปหาโยเซฟและทำตามทุกสิ่งที่เขาบอกให้ทำ แล้วโยเซฟก็เปิดคลังเสบียงอาหารที่เคยเก็บสะสมไว้ออกมาขายข้าวให้ชาวอียิปต์ทุกประเทศทั่วโลกก็พากันมาซื้อข้าวจากโยเซฟด้วยนะครับ เพราะเกิดการกันดารอาหารรุนแรงไปทั่วโลก ถึงตรงนี้ให้คุณกด stop หยุดชั่วขณะ แล้วอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าประเด็นแรกเหตุใดโยเซฟจึงทำนายฝันให้ฟาโรห์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ตรงนี้สะท้อนถึงอะไร พระเจ้ามีแผนการอะไรกับโยเซฟ มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระเจ้าบอกคุณหรือไม่อย่างไร ประเด็นที่สอง เหตุใดฟาโรห์จึงให้โยเซฟพ้นโทษโดยไม่สืบสาวเรื่องราวในอดีตเลย และแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ พร้อมทั้งให้แต่งงานกับลูกสาวของปุโรหิตเมืองโอนด้วย ประเด็นที่สาม เหตุใดโยเซฟจึงถูกขังลืมไปสองปีเต็ม ทั้งๆที่พนักงานเชิญจอกเสวยก็พ้นโทษ และได้มารับใช้ฟาโรห์ทุกวันเหมือนเดิมแล้ว ทำไมพระเจ้าไม่ดลใจให้พนักงานเชิญจอกเสวยรายงานเรื่องโยเซฟโดนใส่ร้ายต่อฟาโรห์ เพื่อโยเซฟก็จะได้พ้นโทษ แล้วก็ไม่ต้องถูกขังลืมไปอีกสองปีเต็ม ตรงนี้มีเรม่าพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือไม่อย่างไร ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ได้รับเรม่าอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้ สำหรับผม เรม่าที่ได้รับคือ ประเด็นแรกเหตุใดโยเซฟจึงทำนายฝันให้ฟาโรห์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ตรงนี้สะท้อนถึงอะไร พระเจ้ามีแผนอะไรกับโยเซฟ มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระเจ้าอยากจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร เรม่าที่ผมได้รับคือ โยเซฟทำนายฝันของฟาโรห์ได้ถูกต้องแม่นยำ ก็เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟไงล่ะครับ และโยเซฟก็กล่าวกับฟาโรห์ว่า พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เขาได้รู้ เขาจึงทำนายฝันได้ ไม่ใช่เพราะความสามารถพิเศษของเขาเอง แต่เป็นเพราะพระเจ้าผู้มาทำให้ฟาโรห์ฝัน แล้วก็มาเปิดเผยให้เขารู้ความหมายของความฝัน พี่น้องที่รักตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า แม้โยเซฟจะถูกขังลืมไปสองปีเต็มแล้ว เขาก็ไม่ได้มีใจขมขื่นกับพระเจ้าเลยนะครับ เขาก็ยังคงมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง และเขายังสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า สามารถหยั่งรู้การเปิดเผยสำแดงจากพระองค์ได้ และสะท้อนถึงแผนการของพระเจ้าที่จัดฉากให้ฟาโรห์ฝัน แล้วก็จะได้ทำให้โยเซฟมีโอกาสมาแก้ฝันให้ฟาโรห์ เพื่อโยเซฟก็จะได้พ้นจากการถูกขังลืม และได้รับการอวยพรเป็นถึงนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ไงล่ะครับ คุณจะเห็นว่านี่ก็คือ personal plan ที่เป็นแผนเฉพาะเจาะจงของพระเจ้าที่มีต่อคุณโยเซฟนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงอิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ สิบห้า ที่กล่าวว่า ผู้หญิงจะลืมบุตรของนางที่ยังกินนมอยู่หรือ และไม่สงสารบุตรจากครรภ์ของนางได้หรือ และถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะลืมได้ แต่เราจะไม่ลืมเจ้า เพราะดูสิ เราได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเราเสมอ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็คือพระลักษณะที่สำคัญหนึ่งของพระเจ้านะครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่จดจำ จดจำเราได้ไม่เคยลืม เหมือนผู้หญิงที่คลอดลูกออกมาแล้ว จะลืมลูกของตัวเองได้อย่างไรล่ะครับ ดังนั้นแม้ว่าโยเซฟจะถูกขังลืม คือถูกผู้เชิญจอก ลืมไปแล้วถึงสองปีเต็มนะครับ แต่ว่าพระเจ้าก็ไม่เคยลืมโยเซฟ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พระองค์ก็จัดฉากสร้างสถานการณ์ให้โยเซฟได้รับโอกาสดีๆในการหลุดจากคุก แถมออกมาแล้วก็ได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรี มีอำนาจสูงสุดรองจากฟาโรห์คนเดียวเท่านั้นในการปกครองอียิปต์ พี่น้องที่รักผมเองก็มีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ คือเคยอธิษฐานทูลขออะไรบางอย่าง จนผมลืมไปแล้วนะครับว่าผมขออะไรไป เพราะผ่านไปหลายปีก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าจู่ๆอยู่มาวันหนึ่งผมก็ได้รับสิ่งที่อธิษฐานทูลขออย่างคาดไม่ถึง คือผมเองก็ลืมไปแล้วนะครับ คิดว่าพระเจ้าจะไม่ตอบแล้ว แต่พอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานไปแล้วหลายวัน จึงเพิ่งนึกมาได้ว่า นี่เป็นเรื่องที่เราเคยขอพระเจ้าไว้เมื่อหลายปีก่อนนี่นา คือผมลืมไปแล้ว แต่ว่าพระเจ้าไม่เคยลืมนะครับ แบบที่พระเจ้าไม่เคยลืมโยเซฟ แม้เขาจะถูกขังลืมก็ตาม แต่ประเด็นสำคัญคือ คุณอาจลืมเรื่องที่คุณขอไปแล้ว แต่คุณจะต้องไม่ลืมพระเจ้านะครับ คือถ้าคุณลืมพระเจ้า ก็เปรียบเสมือนคุณลืมความสัมพันธ์ที่มีต่อพระองค์ไป ถ้าคุณลืมที่จะใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ ลืมที่จะ เข้ามาเข้าเฝ้าพระองค์เป็นประจำทุกวัน พระองค์ก็จะลืมคุณเช่นเดียวกันนะครับ พระคัมภีร์กล่าวย้ำบ่อยหลายครั้งหลายหนว่า พระเจ้าทรงสถิตกับโยเซฟ นี่แสดงว่าโยเซฟไม่เคยลืมพระเจ้า และมีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์อยู่เสมอ ดังนั้น ถ้าตราบใดที่คุณไม่ลืมพระเจ้า แม้ว่าคุณ อาจจะลืมเรื่องที่คุณเคยอธิษฐานขอพระองค์ไปแล้ว แต่พระองค์ก็ไม่เคยลืมที่จะตอบคำอธิษฐานของคุณแน่นอนครับ ขอเพียงคุณไม่ลืมพระองค์ แล้วมัวหันไปหาพลังกฎแห่งแรงดึงดูด หรือพลังจักรวาล หรือพลังของ เอ ไอ โรบอท ถ้าคุณไม่หันไปพึ่งพาพระอื่นๆของยุคนี้ คุณก็จะไม่ผิดหวังเลยครับ คราวนี้มาดูประเด็นที่สอง เหตุใดฟาโรห์จึงให้โยเซฟพ้นโทษโดยไม่สืบสาวราวเรื่องในอดีตเลย และก็แต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ พร้อมทั้งให้แต่งงานกับลูกสาวของปุโรหิตเมืองโอนด้วย เลม่าที่ผมได้รับคือ เหตุที่ฟาโรห์ไม่มัวไปสืบสาวเรื่องในอดีตของโยเซฟ เพราะว่าการแก้ฝันของโยเซฟมันตอบโจทย์ความต้องการของฟาโรห์พอดีไงเลยล่ะครับ ฟาโรห์กำลังวิตกกังวลเคร่งเครียดกับความฝันประหลาดของเขา เขาจึงไม่มีอารมณ์ที่จะไปสืบสาวราวเรื่องเรื่องที่โยเซฟทำมาในอดีต และมันก็ไม่มีความจำเป็นด้วยนะครับ เพราะโยเซฟแก้ฝันได้อย่างเป็นที่พออกพอใจทั้งต่อฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงแล้วนั่นเอง และการที่เขาได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ เอ่อมันไม่ใช่แค่การทำนายฝันได้แม่นยำเท่านั้นนะครับ คือ ถ้าคุณแค่ทำนายฝันได้นะครับ อย่างมากคุณก็อาจจะได้ตำแหน่งหัวหน้าโหรหลวงประจำราชสำนักเท่านั้น แต่ว่าโยเซฟมีสติปัญญาเสนอนโยบายอภิมหาโปรเจกต์ที่จะแก้ปัญหาความอดอยากหิวโหยในช่วง เจ็ด ปีกันดารอาหารได้ด้วย โดยไม่จำเป็นจะต้องไปกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อมาแจกเงินดิจิตอลเลยนะครับ เมื่อฟาโรห์ได้ฟังการแถลงนโยบายแก้ปัญหาของประเทศจากโยเซฟแล้ว ถึงกับกล่าวว่าเราจะไปหาใครที่มีวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ภายในเหมือนชายคนนี้ได้แล้วหรือ ไม่มีเลย ตรงนี้ก็แสดงถึงการที่พระเจ้าทรงสถิตกับโยเซฟจึงทำให้เขามีสติปัญญาหลักแหลมเป็นพิเศษนั่นเองไงล่ะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยากอบบทที่หนึ่งข้อห้าที่กล่าวว่า แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิ แล้วเขาก็จะได้รับตามที่ทูลขอ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นพระลักษณะที่โดดเด่นของพระเจ้าลักษณะหนึ่งนะครับ คือพระองค์เปี่ยมด้วยสติปัญญาความรอบรู้ รู้อดีต รู้ปัจจุบัน รู้อนาคต ถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไร คุณสามารถอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าได้เสมอนะครับ และถ้าคุณเป็นคริสเตียน อาจารย์เปาโลกล่าวว่าร่างกายของคริสเตียนเราเป็นวิหารที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระองค์ก็รอบรู้รู้ทุกสิ่งในจักรวาล มีฉายาว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ ถ้าคุณสนิทสนมกับพระองค์ คุณก็สามารถ อธิษฐานขอรับสติปัญญาจากพระองค์ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่เรื่องงานรับใช้พระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คุณสามารถขอสติปัญญาได้ในทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องการทำมาหาเงินได้ด้วยนะครับ มันก็เหมือนโยเซฟก็ได้รับสติปัญญาในการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องของชาวอียิปต์ในช่วง เจ็ด ปีที่กันดารอาหารไงล่ะครับ มันไม่ได้เป็นแค่สติปัญญาในด้านฝ่ายวิญญาณเท่านั้นนะครับ แต่เป็นสติปัญญาในด้านกายภาพฝ่ายโลกด้วย พี่น้องที่รักตรงนี้มีเลม่าพิเศษอีกอย่างคือ คุณจำได้ไหมครับว่า โยเซฟเคยเป็นทาสของพ่อค้าเล่ในช่วงเวลาที่ต้องเล่ร่อนในทะเลทราย มันก็เป็นเวลาที่เขาได้รับการฝึกฝนจัดเตรียมชีวิตในการฝึกงานเป็นพ่อค้านะครับ เพราะเวลานั้นก็ทำให้เขาได้ฝึกพูดภาษาหลายๆ ภาษาของชาวเผ่าต่างๆ เมื่อเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเดินทางไปตรวจราชการในเมืองต่างๆ จึงทำให้เขาสื่อสารได้อย่างคล่องกับชาวพื้นเมืองในหลายๆเผ่านะครับ แล้วพอเข้ามาเป็นทาสของขุนนางระดับสูงโบทิฟา ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่พระเจ้าจัดเตรียมฝึกฝนให้เขาเป็นหัวหน้าทาสนะครับ ซึ่งก็คือฝึกงานเป็น ซี อี โอ นั่นเองไงล่ะครับ มันทำให้เขารู้หลักการเป็นผู้นำและเป็นผู้บริหารในองค์กรใหญ่ของเจ้านายโบทิฟา ดังนั้นตลอดช่วงเวลาหลายปีที่เขาต้องเป็นทาส มันดูเหมือนเรื่องไม่ดีเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าประสบการณ์เหล่านั้นกลับมาเป็นผลดีต่อเขา เพราะทำให้เขามีทั้งสติปัญญาจากพระเจ้า และมีทักษะประสบการณ์ในการเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารปกครองคนอีกด้วยนะครับ แล้วช่วงติดคุกหลายปี เขาได้ประสบการณ์อะไรจากความทุกข์ยากในขณะติดคุก พระคัมภีร์กล่าวว่าเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้านักโทษ คุณรู้ไหมครับว่าการเป็นหัวหน้านักโทษมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ จะต้องมีจิตวิทยาสูงมากในการปกครองคนที่มีนิสัยเกเร และพระเจ้าก็ได้ใช้เวลาช่วงที่เขาติดคุกนี่แหละครับ พัฒนาภาวะผู้นำให้แก่เขา ดังนั้นเขาจึงมีทักษะประสบการณ์ในการปกครองคนหลากหลายประเภท ถ้าเขาไม่ตกเป็นทาสหลายปี ไม่ติดคุกหลายปี เขาก็จะขาดทักษะและประสบการณ์ตรงนี้ไป และเขาก็คงทำได้แค่เป็นหัวหน้าโหรหลวงที่ทำนายฝันได้เท่านั้นเอง คงไม่มีโอกาสจะได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรี เพราะคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ก็จะต้องมีภาวะผู้นำและ บริหารงานเป็น สามารถที่จะปกครองคนได้นะครับ นี่ก็คือ personal plan ที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งพระเจ้าปั้นแต่งชีวิตเขาในขณะที่เป็นทาสและติดคุกเป็นเวลา สิบสาม ปี นั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณพิจารณาตัวคุณเอง ลองมองดูว่า ถ้าขณะนี้คุณกำลังตกทุกข์ได้ยาก กำลังตกต่ำย่ำแย่ มีทักษะและประสบการณ์อะไรดีๆที่พระเจ้ากำลังปั้นแต่งชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า บางครั้งความทุกข์ยากลำบากขณะนี้ มันก็เป็นแรงกดดัน และเป็นบันไดที่ทำให้คุณได้มีคุณสมบัติพิเศษอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น เพื่อที่คุณจะได้รับพระพรยิ่งใหญ่จากพระเจ้าในอนาคตนั่นเองล่ะครับ ดังนั้นขอหนุนใจว่าอย่ามัวเอาแต่ท้อแท้ท้อถอย จนเป็นโรคซึมเศร้าอยากตายนะครับ เพราะการที่โยเซฟต้องเป็นทาสติดคุก สิบสาม ปี มันเป็นการที่พระเจ้ากำลังสร้างสรรค์ประสบการณ์ชีวิตที่เขา จะนำมาใช้เป็นประโยชน์แก่เขาในการก้าวไปสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั่นเอง บางที คุณอาจจะต้องเป็นหนี้หัวโต เอ่ออยู่หลายปี แล้วก็ดูเหมือนจะต้องทุกข์ยากลำบาก ก็อาจจะเป็น personal plan ที่เฉพาะเจาะจงหนึ่งของพระเจ้าสำหรับคุณนะครับ เพื่อจะปั้นแต่งชีวิตคุณให้กลายเป็นท่อพระพรใหญ่ในอนาคต ให้แก่คนที่เป็นหนี้หัวโตแบบคุณ หรือปั้นแต่งให้คุณกลายเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ที่จะต้องบริหารการเงินของประเทศในอนาคตก็อาจเป็นได้นะครับ ใครจะรู้ อาเมนไหมครับพี่น้อง คราวนี้มาใคร่ครวญประเด็นที่สามดูกันต่อนะครับ เหตุใดโยเซฟถูกขังลืมไปสองปีเต็ม ทำไมไม่หนึ่งปี หรือทำไมไม่สามปี ทำไมจะต้องเป็นสองปีเต็ม ตรงนี้มีเรมาพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือไม่อย่างไร พี่น้องที่รักเรมาที่ผมได้รับเป็นพิเศษ ซึ่งผมเคยกล่าวไว้ในการเฝ้าเดี่ยววันก่อน และก็ติดค้างไว้ นั่นก็คือเรื่องที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ การที่พระเจ้าปล่อยให้โยเซฟถูกขังลืมไปสองปี มันก็มีสาเหตุซ่อนอยู่นะครับ ทำไมผ่านไปสองปีแล้วพระเจ้าจึงเพิ่งจะมาเข้าฝันฟาโรห์แล้วโยเซฟเพิ่งจะได้มีโอกาสมาทำนายฝัน คุณรู้ไหมครับเพราะอะไร ทำไมทำไมทำไมจะต้องเป็นสองปีทำไมไม่เป็นหนึ่งปีหรือสามปีหรือสี่ปี เลม่าที่ผมได้รับและทำให้ผมกระโดดลุกจากเก้าอี้เลยนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปิดเผยสำแดงให้ผมรู้ว่ามันมีสาเหตุคืออะไรรู้ไหมครับสาเหตุที่โยเซฟต้องถูกขังลืมไปอีกสองปี มันไม่ใช่ว่าพระเจ้าจะปั้นแต่ง ลักษณะชีวิตของโยเซฟต่อไปอีกสองปีนะครับ แต่ มันเป็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่คุณโยเซฟจะต้องออกจากคุกไงล่ะครับพี่น้องเพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะพระเจ้ารู้อนาคตดีนะครับว่า จะเกิดผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ในปีไหนบ้างและจะแห้งแล้งกันดารอาหารในช่วงปีไหนบ้างไงล่ะครับความอุดมสมบูรณ์มันจะเกิดขึ้นหลังจากผ่านไปสองปีที่โยเซฟติดอยู่ในคุกนะครับคือถ้าโยเซฟได้ออกมาจากคุกก่อนเวลามันก็ยังไม่ใช่ปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่จะยาวนานติดกันเจ็ดปีจริงไหมครับแล้วโยเซฟก็จะไม่มีโอกาสแสดงฝีมือแก้ปัญหาของประเทศเพราะถูกปล่อยออกมาจากคุกก่อนกำหนดเวลาที่ความอุดมสมบูรณ์จะมาถึงแล้วเวลาเจ็ดปีกันดารอาหารก็จะคลาดเคลื่อนไปหมดไงล่ะครับดังนั้นการที่โยเซฟจะต้องติดคุกต่อไปอีกสองปีนั่นก็เพื่อรอเวลาที่เหมาะสมที่สุดไงล่ะครับคือออกมาปั๊บก็ได้มาแสดงฝีมือแก้ปัญหาเจ็ดปีแรกกับเจ็ดปีหลังพอดีเลย ถ้าออกมาก่อนโยเซฟอาจไม่มีงานให้แสดงฝีมือไปสองปี และเขาอาจจะกลับบ้านไปอยู่กับพ่อยาโคบและเมื่อเวลาคลาดเคลื่อนไปก็ทำให้ชาวอียิปต์และชาวยิวอาจจะต้องมาเผชิญหน้ากับปัญหาความอดอยากกันดารอาหารก็เพราะโยเซฟไม่ได้อยู่ในแผนของพระเจ้าคือออกจากคุกก่อนเวลานั่นเองไงล่ะครับ เห็นไหมครับพี่น้องนี่จึงเป็นสถานการณ์ตัวอย่างที่ทำให้เห็นชัดที่สุดว่าเวลาของพระเจ้าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดและก็ดีที่สุดนะครับ เพราะพระเจ้ารู้อนาคตได้ดีกว่าเราดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมโยเซฟต้องถูกขังลืมต่อไปอีกสองปี แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเนื้อเพลงนมัสการเพลงหนึ่งคือเพลงในเวลาของพระเจ้าคุณเคยฟังไหมครับหรือจำได้ไหมครับที่ร้องว่า ในเวลาของพระคริสต์ทรงลิขิตชีวิตข้าตามน้ำพระทัยขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่าตราบใดที่ข้าเดินในมรรคาดวงชีวาอยู่ในเวลาของพระองค์ ในเวลาของพระเจ้าทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัยโอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจมอบถวายชีวิตทั้งกายและใจเพื่อจะได้อยู่ในเวลาของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง พระเจ้ารู้จังหวะเวลาดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณเคยร้องเพลงนี้คุณก็คงจะซาบซึ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกสถานการณ์ในชีวิตเรา อยู่ในเวลาของพระเจ้า พระเจ้าไม่เร็วเกินไปและไม่ช้าไม่สายเกินไป การตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าที่คุณร้องทูลขอ จะมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุดและดีที่สุดเสมอ และจะเป็นผลดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ ไม่ใช่ดีต่อตัวคุณเองคนเดียว คือโยเซฟได้ถูกขังลืมไปสองปี ไม่เพียงพัฒนาผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น คือความอดทนนานในการรอคอยอย่างมีความหวัง และมันยังเป็นผลดีต่อผู้คนมากมายอีกด้วย คือชาวอียิปต์และชาวยิวก็ไม่ต้องอดตายกันในช่วงเจ็ดปีที่กันดารอาหารไงล่ะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณเฝ้าถามพระเจ้าด้วยความร้อนใจว่า เมื่อไหร่หนอพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานฉันสักที เมื่อไหร่หนอพระเจ้าจะช่วยปลดหนี้ ช่วยให้ฉันมีคู่พระพรหายเป็นโสดสักที ช่วยให้งานพันธกิจรับใช้คืบหน้า ถ้าคุณรู้สึกเหมือนติดขัดอะไรบางอย่างที่นิ่งสนิทไม่คืบหน้าเลย คล้ายๆโยเซฟถูกขังลืมต่อไปอีกสองปี บางที มันไม่ใช่แค่พระเจ้าจะปั้นแต่งชีวิตคุณเท่านั้นนะครับ แต่อาจเป็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงจังหวะที่เหมาะสมที่สุดที่พระเจ้าจะตอบคุณไงล่ะครับ คือถ้าคุณโยเซฟถูกปล่อยตัวออกมาก่อนสองปี หรือหลังสองปี ทุกอย่างก็จะคลาดเคลื่อนและเสียแผนการอวยพรจากพระเจ้าไปหมดไงล่ะครับ และเจ้ามารซาตานมันก็จะพยายามทำให้คุณเสียแผนพระเจ้าด้วยนะครับ โดยส่งทางลัดมาให้คุณเพื่อให้คุณได้สิ่งที่ต้องการเร็วๆ ซึ่งไม่ได้มาด้วยวิธีและด้วยเวลาของพระเจ้า แล้วคุณก็เจ็บปวดกับความสูญเสียอันเกิดจากการผิดไปจากเวลาของพระเจ้านั่นเองล่ะครับ เอาละครับพี่น้อง ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน พิมพ์เลขหนึ่งหรือสองลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าพระเจ้ายังไม่ตอบคำอธิษฐานบางเรื่องของคุณมานานแล้ว ดูเหมือนพระเจ้าลืมไปแล้ว คุณก็หมดกำลังใจที่จะรอคอยคำตอบจากพระเจ้าแล้ว คล้ายๆโยเซฟถูกขังลืมต่อไปอีกสองปี แต่เฝ้าเดี่ยววันนี้คุณรู้ตัวแล้วว่า บางทีการที่ยังไม่ได้รับคำตอบจากการอธิษฐานนั้น ทั้งๆที่คุณก็อธิษฐานขอตามน้ำพระทัยแล้วไม่ได้ขอผิดขอด้วยกิเลสตัณหา แต่ยังต้องรอคอยอยู่ล่ำไป วันนี้คุณรู้แล้วว่าบางทีที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่สุด มันยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดที่คุณควรจะได้รับคำตอบจากการอธิษฐานนะครับ เพราะถ้าได้รับเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป อาจจะทำให้ทุกอย่างคลาดเคลื่อนไปจากแผนการอวยพรยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีต่อคุณได้ การรู้เช่นนี้ทำให้คุณวันนี้ใจชื้นขึ้น สามารถรอคอยและ มั่นใจการตอบคำอธิษฐานจากพระเจ้าได้อย่างมีความสุขมีสันติสุขมีความหวังมีกำลังใจที่จะเดินในความเชื่อความศรัทธาต่อพระเจ้าต่อไปแม้จะยังไม่เห็นสัญญาณเชิงบวกใดๆ ที่จะเห็นว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเมื่อไหร่เลยก็ตาม ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลขหนึ่งครับ พิมพ์เลขสองถ้าคุณรอคอยพระเจ้าตอบคำอธิษฐานมานานมากแล้วและดูเหมือนพระเจ้าลืมคุณไปแล้วคุณสิ้นหวังไปแล้วดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ได้สนใจปัญหาความต้องการของคุณเลยมันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานหลายเดือนหลายปีแล้วคุณมองไม่เห็นเลยว่าการรอคอยมานานนี้จะมีประโยชน์หรือมีพระพรอะไรกับคุณหรือกับคนอื่น ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลขสองครับผมจะอธิษฐานเผื่อคุณ เอาละครับพี่น้องพรุ่งนี้ มาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับมาดูกันต่อไปว่าแล้วพระเจ้ามีแผนอะไรสำหรับโยเซฟอีกและโยเซฟทำอะไรเพื่อให้บรรลุตาม Master Plan และ Personal Plan ที่พระเจ้ามีต่อเขาอย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพร